ประวัติคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รับผิดชอบจัดการเรียนการสอนสาขาวิชามนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ และการศึกษา โดยขึ้นตรงต่อรองอธิบดีฝ่ายวิชาการ ในระยะที่ยังเป็นวิทยาลัยครูเชียงใหม่ คณะได้จัดรูปแบบการบริหารงานวิชาการ เรียกว่า หมวดวิชา เช่น หมวดวิชาภาษาอังกฤษ หมวดวิชาสังคมศึกษา และหมวดวิชาศิลปะ เป็นต้น ในการบริหารงาน มีหัวหน้าหมวดวิชาเป็นผู้บริหารงานและขึ้นตรงต่อรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ รับผิดชอบจัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา นับตั้งแต่ พ.ศ. 2498 ตลอดมา
พุทธศักราช 2518 มีการประกาศให้ใช้ พระราชบัญญัติวิทยาลัยครู พุทธศักราช 2518 มีผลให้การบริหารของวิทยาลัยครูทุกแห่งขึ้นกับสภาการฝึกหัดครู
ในปี พ.ศ. 2519 ได้มีประกาศให้ใช้หลักสูตรการฝึกหัดครูของสถาบันการฝึกหัดครู และในปีเดียวกันนี้ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้เปิดระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย จากการประกาศให้ใช้พระราชบัญญัติวิทยาลัยครู คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้ก่อตั้งคณะวิชาขึ้นในปี พ.ศ. 2520 โดยรวมหมวดวิชาต่างๆ ที่มีอยู่เดิมและเรียกชื่อเป็นภาควิชาและโปรแกรมวิชา มีหัวหน้าคณะวิชาและหัวหน้าภาคเป็นผู้บริหาร ประกอบด้วย 11 ภาควิชาและ 2 โปรแกรมวิชา ดังนี้ 1. ภาควิชาดนตรี 2. ภาควิชานาฏศิลป์ 3. ภาควิชาบรรณารักษ์ 4. ภาควิชาปรัชญาและศาสนา 5. ภาควิชาประวัติศาสตร์ 6. ภาควิชาภาษาไทย 7. ภาควิชาภาษาอังกฤษ 8. ภาควิชาภูมิศาสตร์ 9. ภาควิชารัฐศาสตร์ 10. ภาควิชาศิลปะ 11. ภาควิชาสังคมวิทยา 12. โปรแกรมวิชาวัฒนศึกษา 13 โปรแกรมวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ปี พ.ศ. 2549 มีการกำหนดสาขาวิชาภายในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และแบ่งออกเป็นสองภาควิชาดังนี้ 1. ภาควิชามนุษย์ มี 11 สาขา สาขาที่ 1 ภาษาไทย 2. สาขาวิชาภาษาอังกฤษ 3. สาขาวิชาฝรั่งเศส 4. สาขาวิชาภาษาจีน 5. สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น 6. สาขาวิชาภาษาเกาหลี 7. สาขาวิชาดนตรี 8. สาขาวิชาศิลปกรรม 9. สาขาวิชาศิลปะการแสดง 10. สาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์ 11. สาขาวิชาปรัชญาและศาสนา 2. ภาควิชาสังคม มี 6 สาขาวิชาดังนี้ 1. สาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรม 2. สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน
สาขาวิชานิติศาสตร์
3. ภาควิชาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม 5. สาขาวิชาภูมิศาสตร์ 6. สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2551 ได้เปิดสอนในระดับบัณฑิตศึกษาเพิ่มอีกสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชานโยบายสาธารณะ และหลักสูตรศิลปศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ในปี พ.ศ. 2552 มหาวิทยาลัยได้ออกประกาศเรื่องการจัดตั้งสาขาวิชาหรือคณะของมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทำให้คณะปรับเปลี่ยนสาขาวิชาในคณะเป็นไปตามประกาศมีการกำหนดสาขาภายในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์อีกครั้งแบ่งออกเป็นสองภาควิชาดังนี้ ภาควิชามนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาตะวันออก สาขาวิชาตะวันตก สาขาวิชาดนตรีและศิลปะการแสดง สาขาวิชาสหวิชาการสังคม
สาขาวิชานิติศาสตร์
ข้อมูลทั่วไปของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อัตลักษณ์ ส่งเสริมพหุวิทยาการเพื่อสืบสานท้องถิ่นให้ยั่งยืน วิสัยทัศน์ เป็นสถาบันการศึกษาเชิงสร้างสรรค์ บนฐานความเป็นไทยในระดับมาตรฐานสากล เพื่อมุ่งเน้นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ให้ก้าวทันกับการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม เศรษฐกิจ และสังคมโลก คติพจน์ สร้างความโดดเด่นทางด้านภาษา ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะ ประเพณี วัฒนธรรมที่ยั่งยืน สู่ความเป็นสากลของโลกปัจจุบัน ค่านิยมหลัก ฮูซ็อก H ย่อมาจาก Harmony ความสามัคคีกลมเกลียว ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน U ย่อมาจาก Uniqueness ความเป็นเอกลักษณ์ มีลักษณะเฉพาะ S ย่อมาจาก Service Mind มีจิตอาสา จิตบริหาร O ย่อมาจาก Originality มีความคิดริเริ่ม C ย่อมาจาก Capability มีประสิทธิภาพ มีความสามารถ
หลักสูตรที่เปิดสอนมีทั้งหมด 17 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรการท่องเที่ยว 2. หลักสูตรการพัฒนาชุมชน 3. หลักสูตรดนตรีสากล 4. หลักสูตรนิติศาสตร์ 5. หลักสูตรภาษาอังกฤษ 6. หลักสูตรภาษาอังกฤษธุรกิจ 7. หลักสูตรภาษาฝรั่งเศส 8. หลักสูตรภาษาเกาหลี 9. หลักสูตรภาษาจีน 10. หลักสูตรภาษาญี่ปุ่น 11. หลักสูตรภาษาไทย 12. หลักสูตรภูมิศาสตร์ 13. หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ 14. หลักสูตรศิลปกรรม 15. หลักสูตรศิลปะการแสดง 16. หลักสูตรวัฒนธรรมศึกษา และ 17. หลักสูตรสารสนเทศ
ผู้บริหารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มีดังนี้ค่ะ 1. รองศาสตราจารย์ ดร.สัญญา สะสอง ตำแหน่งคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ 2. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพร จาดยางโทน ตำแหน่งคณบดีฝ่ายวิชาการและงานวิจัยค่ะ 3. อาจารย์นิมิต มุทิอินทร์ ตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายบริหารและบริการชุมชน 4. ดร.เสกสรร ท้าวทุมมา ตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายพัฒนาการนักศึกษา วางแผนและประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ
กิจกรรมของคณาจารย์และนักศึกษาที่สอดคล้องกับพันธกิจของคณะ 1. กิจกรรมลงแรงเอามือเกี่ยวข้าว รองศาสตราจารย์ ดร.สัญญา สะสอง คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาจารย์ ดร.เสกสรร ท้าวทุมมา รองคณบดี นายฐานุศักดิ์ อิศรี นายกองค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และนายวิทวิทย์ คำใจ นายกสโมสรนักศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ พร้อมด้วยคณะกรรมการ ร่วมกับบ้านนายูนิคฟาร์มสเตย์ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ขับเคลื่อนโครงการวิศวกรสังคม จัดกิจกรรมลงแรงเอามือเกี่ยวข้าว สืบสานเรื่องราว วัฒนธรรมชาวไทย ด้วยการร่วมมือร่วมใจกันเอามือเกี่ยวข้าว เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้วิถีชาวนา และตระหนักถึงคุณค่าของข้าวที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมาตั้งแต่ครั้งอดีต ในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา กิจกรรมนี้สอดคล้องกับพันธกิจ สืบสานการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและประเพณี ตลอดจนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อคงความเป็นเอกลักษณ์และความยั่งยืน 2. มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ให้การต้อนรับ ท่านลีอุคฮอน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 เพื่อสานความร่วมมือทางวิชาการ การจัดการเรียนการสอน และการวิจัยด้านภาษาและวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กับสาธารณรัฐเกาหลี มีความสัมพันธ์ด้านวิชาการ และด้านการเรียนการสอนมายาวนานกว่า 15 ปีแล้ว ในฐานะที่เป็นปิยมิตรทางวิชาการร่วมกัน กิจกรรมนี้สอดคล้องกับพันธกิจส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนการสอน และการพัฒนาศักยภาพของชุมชนและท้องถิ่น ตลอดจนระดับประเทศ เพื่อสร้างความมั่นคงและความเข้มแข็งทางสังคมและเศรษฐกิจ
3. ปรึกษาหารือร่วมกับเครือข่ายเชียงดาวฉันจะดูแลเธอ รองศาสตราจารย์ ดร.สัญญา สาสอง คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ปรึกษาหารือร่วมกับเครือข่ายเชียงดาวฉันจะดูแลเธอ และเครือข่ายการท่องเที่ยวเชิงชีวมณฑลดอยหลวงเชียงดาว โดยอาจารย์ไพโรจน์ โกสุมขจรเกียรติ และคณะ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนเชียงดาวเมืองมรดก ให้มีความยั่งยืนในทุกมิติ ภายใต้การประสานงานร่วมกับทุกภาคส่วน และทุกเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจะเป็นต้นแบบด้านการรักษา และถ่ายทอดวิถีชีวมณฑลของเมืองอื่น ๆ ต่อไปในอนาคต กิจกรรมนี้สอดคล้องกับพันธกิจ สร้างเครือข่ายทางวิชาการ และให้บริการวิชาการ ด้านที่ปรึกษา และการจัดฝึกอบรมแก่หน่วยงานทั้งภายในและภายนอก